เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed แล้วนะครับ มันจะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจจะกระโดดข้ามไป เจ็ด แปด เก้า เลย ก็เป็นไปได้อยู่ที่เท้าของลูกค้านะครับ ข้างบนคือไฟสูง ข้างล่างคือไฟต่ำ ปกติคือตรงนี้คือไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับ แต่ด้วยชุดแต่งของ Victor เขามีการแกะออกไป แล้วก็ใส่ตัวกระจังหน้าครอบเข้ามาแทน กล่องก็ยังอยู่นะ เป็นกล่องเรดาร์ตัวนี้เป็นกล่องเขาเรียกว่าควบคุมเป็นกล่อง Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวนี้มันก็จะช่วยเร่งเอง เบรกเอง แล้วก็รักษาระยะห่างเอง ลูกค้าชอบมาถามผมเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมช่องสามเหลี่ยมตรงนี้ มันคือกล้อง lane keeping ก็คือมันจะช่วยจับเส้นถนนลูกค้านะ เมื่อลูกค้าขับรถเอียงซ้ายนะ มันก็จะตบเข้ามาซ้าย สามารถใช้งานได้จริงนะไอตัวราวเนี่ยนะครับ เนี่ยคือเป็นกิมมิคของเจ้า Stormtrak เลย มีทุกรุ่นนะ ตั้งขับสองขับสี่มีหมดนะครับ ก็ง่ายต่อการใช้งานนั่นเอง ตัวระบบดิสเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลย รุ่น Stormtrak รุ่น Wildtrak เขาให้มานะครับ แล้วก็มีระบบ เอ บี เอส ด้วยนะ พร้อม อี บี ดี กระจายแรงเบรกนะครับ เวลาเบรก เอ บี เอส ข้อดีคือ มันจะจับปล่อยจับปล่อยเพราะว่าท้ายกระบะมันเบา เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นั่นเอง มีระบบ Wireless Charger ด้วยนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็หัวเกียร์ตรงกลางตรงนี้เป็นแบบ e-shifter นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะฮะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลยมีทั้งหมด สิบ speed นั่นเอง สาม สอง หนึ่ง เริ่มเริ่มครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Ford Bank Muser เจ็ดแปดเก้า นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถคันที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ เป็นรถ Stormtrak สีดำแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีในโอกาสถัดไปนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างหลังผมเลยนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถสีดำแต่งแนวมีกัน ตัวนี้ฮะบอกได้เลยว่ามีแรงบันดาลใจมาจากรถจิ๊ปนะครับ เพราะลูกค้าเนี่ยเขาชอบเข้าป่านะครับ แล้วเขาก็เลือก Stormtrak เพราะว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆอ่ะรถคันนี้มันวิ่งในเมืองแหละนะครับแต่ลูกค้าอยากเลือกแบบนี้เพื่อที่จะไปลุยป่าแล้วก็เครื่อง สองพัน ซีซี เราด้วยนะครับ ฝากระโปรงสกู๊ปทรงฟิตใส่เข้าไปแบบนี้ หล่อขนาดนี้นะครับ คือฝากระโปรงที่อยู่ด้านนอก เดี๋ยวผมจะพามาดูที่อยู่ด้านในนะว่าเขามีอะไรกันนะครับอ่ะมาดูเลยนะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ นี่เลยนะครับนะลูกค้าท่านนี้นะบอกจริงอ่ะคือเขาเป็นทหาร <laughs> เขาก็เลยแต่งแนวลุยๆนิดนึงนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงอย่างถูกวิธีนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป เมื่อเปิดฝากระโปรงเข้ามาก็จะเจอแผ่นนิ่มๆแบบนี้ เป็นแผ่นโฟมเกรดพิเศษเช่นเคยที่ Ford Next Gen Ranger ทุกคันเขาครอบเข้าไป เพื่อไม่ให้เสียงนะครับ มันเข้าไปในห้องโดยสาร แล้วก็ซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยในขณะเครื่องยนต์และเทอร์โบมันทำงานนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ แรงม้าตัวนี้อยู่ที่ ส องร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเอง ตัวนี้มีเทอร์โบ สอง ลูกนะครับ มันจะมีลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะครับ ลูกเล็กเป็นเทอร์โบไฟฟ้าแล้วนะทำงานในรอบต่ำนะครับ เมื่อเราเหยียบแค่แป๊บหนึ่งนะเทอร์โบลูกเล็กทำงานเลย หนึ่งพันห้าร้อย รอบก็ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องของประหยัดน้ำมันมากๆ ส่วนเทอร์โบลูกใหญ่ก็ทำงานในรอบสูงๆ วิ่ง หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด ก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวเชียว เครื่องยนต์ bi-turbo ตัวนี้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่มากนะครับ มาพร้อมกับตัวนี้ครับ เป็นระบบ Electronic Brake Booster หรือเขาเรียกเบรกไฟฟ้า นั่นเองตัวนี้จะไม่มีปั๊มลมแล้วนะครับ ก็คือ เวลาขับเนี่ยมันจะ smooth เลยนะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed แล้วนะครับ มันจะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจจะกระโดดข้ามไป เจ็ด แปด เก้า เลย ก็เป็นไปได้อยู่ที่เท้าของลูกค้านะครับนะเกียร์ทั่วไปก็คือถ้าเทียบกับเกียร์ ซี วี ที มันจะค่อยๆไปถูกไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด speed อันนี้คือยกตัวอย่างเทียบกับเกียร์ ซี วี ที แต่ Next Gen Ranger ตัวนี้มี สิบ speed นะ มันอาจจะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า กระโดดสับเข้าไปเลยนะ ตัวนี้คือข้อดีของเกียร์ e-shifter ที่สำคัญเกียร์ e-shifter นะ จะมีระบบช่วยถอยจอดด้วยนะครับ ตัวนี้เหมาะกับวิ่งในเมือง จริง ๆ วิ่งในป่าได้นะ แต่ว่าเหมาะกับคุณผู้หญิงที่ขับรถหรือจ่ายตลาดที่อยู่ในกรุงเทพ ถอยจอดตลาดนัดอะไรง่ายดายเลยนะครับนะตัวนี้ก็เหมาะกับทั้งผู้หญิงและผู้ชายแหละวิ่งในเมืองก็ได้ต่างจังหวัดก็ดีนะ อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าแล้วกันว่าจะใช้งานในลักษณะไหนนะ ข้างในดูแลง่ายมากๆนะ สีเขียวๆนี่นะครับเป็นน้ำหล่อเย็น หรือน้ำยา coolant นั่นเองช่วยให้ตัวนี้นะ ลดความร้อนจากหม้อน้ำนั่นเองมาทำงานกับตัวในส่วนของตัวนี้กรองอากาศนะมันจะออกมาจากท่อนี้เลยนะครับที่สำคัญทุกคันของ Next Gen Ranger เขาจัดวางเครื่องยนต์แบบนี้ ตรงนี้หายไปทุกคันเลยนะครับ ตั้งแต่ผมรีวิวมายังไม่เคยเจอเลยคือสายพานนั่นเอง สายพานหายไปทุกคันแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าสายพานหายไปไหน มันไม่มีสายพานอีกต่อไป เพราะตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้า ควบคุมการทำงานด้วยระบบรีเลย์นั่นเองรีเลย์อยู่ตรงนี้นะฮะใบพัดก็คืออยู่ข้างหน้าตรงนี้ จะมีทั้งหมด สอง ใบนะนี่ฮะช่วยเป่าให้มันเครื่องมันไม่ร้อนนะครับ บอกเลยเลยว่าเจ๋งเลยนะครับอ่ะจุดถัดไปแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะครับ เอ จี เอ็ม เนี่ยส่วนใหญ่จะมีอยู่ในรถตระกูลยุโรปเท่านั้น ลูกหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะฮะ แพงมาก ๆ แต่ Next Gen Ranger เขาเอามาใส่นะครับ เพื่อให้ระบบไฟที่เขาจ่ายไฟได้ลึกถึง แปดร้อย ซี ซี เอ เนี่ยนะครับ รองรับกับตัวนี้ฮะไดชาร์จ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ แรงมาก ๆ มันเก็บไฟและปั่นไฟมาก ๆ เพราะว่าตัวเนี้ยมันใช้กำลังไฟเยอะครับ เพราะว่าตัวนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping Stop and Go หรือระบบต่างๆ ที่เป็นระบบไฟฟ้าเนี่ย ที่แบตเตอรี่มันต้องการจ่ายไฟเยอะๆเนี่ย เมื่อเทียบกับแบรนด์ตลาด แบรนด์ตลาดทั่วไปแบตเตอรี่แค่ ห้าร้อย ซี ซี เอ เองนะครับ Ford นี่ไฟแรงมาก ยิ่งทำงานกับตัวแอมป์สองร้อยห้าสิบ แอมป์รถทั่วไปก็ร้อยกว่าแอมป์นะ Ford ให้ตัวไดชาร์จเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ถือว่าจ่ายไฟแรงมากๆนะเก็บไฟอยู่ทั้งหมดเลยนะครับจุดถัดไปในเครื่องยนต์ที่ผมตรงนี้เมื่อกี้นี่ผมขยับนะเป็นท่อเงินเงินนะอันนี้คือท่อแอร์นั่นเองนะครับแอร์มันก็จะเย็นเร็วเย็นไวเย็นเร็วทันใจทุกคันอย่างแน่นอนเพราะว่ามันถูกแยกฝั่งซ้ายขวานะครับฝั่งนี้คือโซนเย็นฝั่งนู้นคือโซนร้อนฝั่งนู้นคือเทอร์โบแล้วก็เครื่องยนต์ฝั่งนี้คือแอร์นะมันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกันทำให้ บอกได้เลยว่าแอร์มันจะเย็นเร็วเย็นไวแน่นอนนะครับอ่ะในเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงอย่างถูกวิธีนะครับอ่ะเว้นไว้ประมาณหนึ่งคืบเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ปิดลงไปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเจ้าฝากระโปรงของเจ้า Stormtrak กันนะครับตัวนี้ใส่สกู๊ปทรงฟิตเข้าไปดำเทาแดงสวยงามมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับในส่วนของไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นไฟแบบ Matrix แอล อี ดี แล้วนะครับข้างบนคือไฟสูงข้างล่างคือไฟต่ำปกติคือตรงนี้คือไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับแต่ด้วยชุดแต่งของ Victor เขามีการแกะออกไปแล้วก็ใส่ตัวกระจังหน้าครอบเข้ามาแทนพร้อมกับตัวนี้ครับมันคือตำแหน่ง เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นั่นเองไม่ได้หายไปไหนนะไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ก็จะทำงานเนี่ยมันเป็นช่องนี้เมื่อเราเปิดไฟสูงมันก็ทำงานนะเพราะว่าช่างเขาจะเดินสายให้มาจ้ำกับช่องนี้แล้วเวลาเราเปิดไฟสูงตรงนี้นะครับข้างบนคือไฟสูงข้างล่างคือไฟต่ำนะครับเมื่อเรามีการสตาร์ทรถมันจะมีการ calibrate หาองศาที่เหมาะสมนั่นเองเพื่อไม่ให้ไฟที่อยู่ตรงนี้มันไปแยงคันข้างหน้าหรือคันที่สวนมานั่นเองนะครับตัวนี้มันจะลด ไฟนะเมื่อมันเปิดไฟสูงอยู่ดีๆมันจะดับเลยนะครับแต่ไม่ได้ดับทุกดวงนะมันดับแค่บางดวงเท่านั้นเพราะว่าตัวนี้มันเป็นระบบไฟอัตโนมัติอัจฉริยะนั่นเองนะครับมาพร้อมกับไฟ C-cam ขาวๆแบบนี้สวยงามมากๆเลยครอบไฟหน้าเข้าไปแบบนี้ก็มันทำได้ matching กับฝากระโปรง ไฟกันชนหน้านั่นเองนะจุดถัดไปเดี๋ยวเรามาดูกันครับกระจังหน้า กระจังหน้าเดิมเนี่ยเป็นตัวโลโก้ Ford คันนี้เขาแกะออกมานะฮะแกะคือแกะโลโก้ Ford ออกมาเลยแล้วก็ใส่ เข้าไปตัวนี้เป็น Victor มันจะคล้ายๆรถจี๊ปสังเกตไหมครับส่วนใหญ่ที่ลูกค้าแต่งเป็นกระจังหน้า Ford เป็น Ford ใช่ไหมครับอันนี้ ใส่ Victor เข้าไปก็จะแปลกหูแปลกตานิดนึงแต่ผมว่าสวยนะลูกค้าอยากได้แบบนี้นะทักข้อความหรือพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับว่าแต่งที่ไหนยังไงราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมยินดีนำเสนอเลยเพราะว่าแต่งแล้วมันสวยนะผมเห็นหลายคันละ กลายนะผมเห็นแล้วแบบเอออยากจะซื้อไปขับเองจริงนะครับอ่ะนะครับตัวนี้ก็จะมีเพจ Victor แบบนี้แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นชุดแต่งเหมือนกันหรือเขาเรียกว่าสเกิร์ตนั่นแหละเป็น Victor ตัวนี้ไม่ใช่กันชนเหล็กนะครับหรือลูกค้าบางท่านอยากจะได้กันชนเหล็กก็สามารถติดตั้งเป็นของ Hamer ก็ได้แต่ลูกค้าเคสเนี้ย เน้นประหยัดไม่เอาหนัก เพราะว่า ตัวนี้ครอบเข้าไปเฉยไม่มีน้ำหนักมันเบาเป็นพลาสติก เอ บี เอส มีความยืดหยุ่นนะก็คือเวลาชนมันจะกระเด้งนะไม่ใช่ไฟเบอร์นะมันเป็นพลาสติก เอ บี เอส เวลาชนมันก็จะมีความยืดหยุ่นนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ครอบเข้าไปมาพร้อมกับในส่วนของตัวนี้ตัวนี้ครับกล่องก็ยังอยู่นะเป็นกล่องเรดาร์ตัวนี้เป็นกล่องเขาเรียกว่าควบคุมเป็นกล่อง Adaptive Cruise Control นะครับตัวนี้มันก็จะช่วยเร่งเองเบรกเองแล้วก็รักษาระยะห่างเองตัวนี้เรดาร์ทำงานได้อย่างดีมากๆเลยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าทั้งหกจุดนะครับข้างหน้าสี่แล้วก็ด้านข้างด้วยเพราะตัวนี้มีระบบถอยจอดมาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้นะรถคันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นรถขี้กลัวนะไปใกล้ๆใครหรือไปใกล้ๆวัตถุตัวไหนเดี๋ยวมันก็เตือนเดี๋ยวมันก็ร้องมีทั้งเซ็นเซอร์มีทั้งกล้องเซ็นเซอร์คือมันเตือนเสียง กล้องคือมันเตือนภาพมันจะติ๊ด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 ร้องเลยมันขี้กลัวขี้สะดุ้งมากนะเจ้า Next Gen Ranger Stormtrak นะครับส่วนข้างบนเป็นกล้อง ตัวนี้คือกล้องนะครับไม่ใช่เรดาร์นะหลายคนสับสนนะครับลูกค้าถามผมมาข้างบนใช่เรดาร์หรือเปล่าน้องแบงค์ไม่ใช่นะเป็นกล้องนะครับตัวนี้คือ lane keeping นะ lane keeping นะตัวนี้เนี่ยเนี่ยนะครับลูกค้าชอบมาถามผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมช่องสามเหลี่ยมตรงนี้มันคือกล้อง lane keeping ก็คือมันจะช่วยจับเส้นถนนลูกค้านะเมื่อลูกค้าขับรถเอียงซ้ายนะมันก็จะตบเข้ามาซ้ายเมื่อลูกค้าขับเอียงขวามันก็จะตบให้เข้ามาอยู่ในเลนตัวนี้คือมันจะเป็นเซ็นเซอร์จับระยะนั่นแหละการใช้งานของมันก็คือเมื่อลูกค้าวิ่งไปไกลๆอ่ะนานๆอ่ะเกิดความเมื่อยล้าง่วงนอน อาจจะเอียง <laughs> เอียงผมก็เอียงนะบางทีเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วแต่แบบลูกค้าจะถนัดเอียงไปฝั่งไหนแต่ส่วนใหญ่จะเอียงซ้ายเพราะขวาเนี่ยมันอยู่ใกล้เลนอยู่แล้ว มันก็จะตบเข้ามาให้อยู่ในเลนนั่นเองแล้วก็วิ่งอยู่ในเลนด้วยความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งในความปลอดภัยของ Ford Next Gen Ranger Stormtrak นั่นเองนะโอ้โห แค่นี้เจ๋งเลยทีเดียวเชียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันว่าคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับ ใส่ ชุดแต่ง Victor เข้าไปมันมาทั้งชุดเลยนะได้สเกิร์ตหน้าแล้วก็ตัวนี้ครอบตีออกมาหกนิ้วนะครับบอกได้เลยว่า matching กับในส่วนของล้อตัวนี้ขนาดยี่สิบนิ้วเป็นแม็กลาย Marvel นะครับตัวนี้ดำตัดแดง matching กับตัวรถอย่างแน่นอนนะครับแม็กขนาดอลลอยยี่สิบนิ้วนะครับซีรีส์ยางก็ให้สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะครับสองเจ็ดห้าคือตรงนี้ครับแก้มมันฮะ ห้าห้าคือตรงนี้ครับผมยี่สิบคือขนาดล้อแม็กแล้วก็ยกขึ้นไปสองนิ้วนั่นเองนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องใส่ปีกนกปรับองศาเข้าไปของออปชั่นนะครับแล้วก็ใส่ลูกบาศก์กันโคลงเข้าไปนั่นเองเพื่อลดการกินหน้ายางที่อยู่ด้านในแล้วก็เวลาเราตั้งศูนย์ถ่วงล้อเนี่ยง่ายเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะตั้งใช้เวลานานใช้เวลาแป๊บเดียวถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปมันตั้งศูนย์ง่ายมากๆเลยนะครับเมื่อมาดูด้านข้างตัวนี้เราก็จะเห็นในส่วนของ Bi Turbo อันนี้แหละนะเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเจ้า Stormtrak นะครับเป็นเทอร์โบสองลูกถ้า bi ขึ้นคือ bi คือสองเลยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะครับนี่เมื่อเราล็อกมันจะขึ้นแบบนี้เลยกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้นะครับนี่แล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องสว่างที่อยู่ใต้กระจกนะครับ gen เดียวกับ ตัว Everest อะนะรุ่น Everest เหมือนกันนะครับแล้วก็แผ่นอะคริลิกแบบนี้ Stormtrak เป็น signature เลยของรุ่นนี้นะครับทำให้เรารู้ว่ามองจากด้านข้างรู้เลยว่าคือ Stormtrak นะแผ่นอะคริลิกนี้แผ่นอะคริลิกนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะตลอดชีพเลยไม่ต้องกลัวมันหลุดนะครับแล้วก็ใส่สติกเกอร์ กระทิงแดงเข้าไปนะครับนะบอกได้เลยว่าจริงๆอ่ะลูกค้าเนี่ยเขามีหุ้นส่วนอยู่กับกระทิงแดงนะครับไม่เกี่ยวกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะผมสปอนเซอร์ต้องเข้าละนะกระทิงแดงนะเขาก็เลยเอากระทิงสีแดงใส่กับตัวรถสีดำมันจะ matching กันพอดีเลยแล้วลูกค้าเข้าใจแต่งด้วยนะแล้วเป็นลายสติกเกอร์ที่เขาออกแบบเองนะครับเขาเลือกมาแบบนี้ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปส่งซอยกระทิงแดงแล้วนะนะครับอ่ะอันนี้นะฮะเป็นฟิล์มติดมาในส่วนของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมืดๆมองข้างนอกเข้าไปไม่เห็นแต่มองออกมามันต้องเคลียร์นะครับนะชัดเจนแน่นอนแล้วก็ติดคิ้วกันสาดเข้าไปเวลาเราจอดรถตากแดดเนี่ยแง้มนะแง้มลงมานะมันก็ช่วยให้อากาศมันถ่ายเทฝนตกก็ไม่ต้องกลัวมาเลอะตรงนี้นะมองง่ายเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ในส่วนของราวหลังคานะก็เป็นราวหลังคาแบบนี้อย่างดีอ่ะอืมเนี่ย ใช้งานได้จริงนะงัดแล้วก็ไขว้ไปไว้ฝั่งนู้นนะครับเห็นไหม ต้องไปไขว้ฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นก็ไขว้มาไว้ฝั่งนี้สามารถใช้งานได้จริงนะไอ้ตัวราวเนี่ยนะครับเนี่ยคือเป็นกิมมิคของเจ้า Stormtrak เลยมีทุกรุ่นนะตั้งขับสองขับสี่มีหมดนะครับก็ง่ายต่อการใช้งานนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูจุดถัดไปก็คือในส่วนของ บันไดข้างเดิมๆนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยซุ้มซุ้มก็ตีโป่งมาหกนิ้วเช่นกันแล้วก็โช้คอัพข้างหลังเป็นโช้คอัพ monotube นะครับตัวนี้นะบอกได้เลยว่าโช้ควางอยู่นอกแชสซีนะครับแล้วก็แชสซีเนี่ยมันจะมีแหนบแผ่นซ้อนอยู่ทั้งหมดสี่แผ่นนั่นเองช่วยให้บรรทุกได้เยอะเช่นเคยไม่ต้องกลัวเลยว่า รถเป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อจะบรรทุกได้ไม่เยอะเพราะว่าเสริมแหนบเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวระบบดิสเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยรุ่น Stormtrak รุ่น Wildtrak เขาให้มานะครับแล้วก็มีระบบ เอ บี เอส ด้วยนะพร้อม อี บี ดี กระจายแรงเบรกนะครับเวลาเบรก เอ บี เอส ข้อดีคือมันจะจับปล่อยจับปล่อยเพราะว่าท้ายกระบะมันเบาเครื่องอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วขับหลังด้วยเวลาเราเหยียบเนี่ยมาด้วยความเร็วสูง เวลาเหยียบรถสะบัดแน่นอนเบรกแล้วหักพวงมาลัยถ้ารถไม่มี เอ บี เอส ลงข้างทางนะครับเพราะหลังมันเบามันมีโอกาสปัดแต่รถคันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะมันจะจับปล่อยจับปล่อยช่วยกระจายแรงเบรกได้ดีนั่นเองนะอ่ะจุดถัดไปก็คือ roll bar ครับ เป็นของ Hamer รุ่น Night Fury ทรงปืนกลนะเมื่อเปิดประตูแล้วมันจะขึ้นไฟแบบนี้ นะครับนี่เลยสวยไหมสวยพิมพ์สวยเข้ามาได้นะครับหรือติชมกันเข้ามาใต้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับก็มี Blind Spot Mode หรือ Blind Spot Radar นั่นเองนะก็สามารถ ช่วยระบบถอยจอดได้นะครับถ้ามีคนเดินมาข้างหลังรถตัดผ่านข้างหลังไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถเข็นผักหรือเด็กนักเรียนเดินผ่านมาก็จะช่วยเบรกเลยอัตโนมัตินั่นเองนะเพราะมันมีเรดาร์จับอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็คันนี้มีการใส่กันชนหลังเข้าไปเป็นกันชนหลังเหล็กนะเป็น Nova Series นะครับอันนี้จากค่าย Hamer เลยนะพร้อมกับกันพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหกจุดบอกได้เลยว่าคันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ยัง ใช้งานได้จริงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นห่วงลากจูงห่วงโอเมก้านะสีแดงๆแบบนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้เยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับ ครอบท้ายแบบนี้ F O R D ดำตัดแดงมาพร้อมกับอะคริลิกนะครับสวยงามมากๆที่สำคัญมีกล้องด้วยครับสามร้อยหกสิบองศานั่นเองใช้งานได้จริงๆเลยที่ผมบอกว่าเป็นรถที่ตกใจถอยก็เตือน เดินหน้าก็เตือนนะครับมันชอบสะดุ้งนะเซ็นเซอร์รอบคันนะครับแล้วก็มีตัวไขตัวนี้ด้วยนะครับก็ป้องกันพวกที่ มือบอนละกันนะชอบมาไขแล้วก็เปิดเปิด ฝากระบะหลังแล้วก็ไปนั่งนะตัวนี้มีระบบล็อกฝากระบะท้ายนั่นเองนะครับที่สำคัญตัวนี้นี่ฮะมีความแข็งแรงใส่ตัว liner เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะแล้วก็มีช่องเสียบไฟตรงนี้ด้วยนะสายแคมป์ไม่ควรพลาดนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็อันนี้เป็น สองร้อยสามสิบ แอมป์นะสามารถเสียบปลั๊กชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จโทรศัพท์เอาคือเอาปลั๊กไฟแทนไฟบ้านได้เลยอะโน้ตบุ๊กตู้เย็นทีวีชาร์จได้เลยนะเสียบปลั๊กดูได้เลยตัวโทรทัศน์ข้างหลังกระบะได้นะเนี่ยนะฮะเจ๋งเลยนะครับโอ้โหนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดสุดท้ายของรถคันนี้กันนะครับอ่ะดูต่อด้านนี้เลยครับ นะครับอ่ะ มาดูด้านในนะครับผมคันนี้เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอแผ่นข้างตรงนี้ครับนะตัวนี้นะครับก็คือ Stormtrak เนี่ยเปิดเข้ามาก็จะเป็นหนังสีดำแล้วก็มีไฟ Ambient Light แล้วด้วยเหมือนตัว Everest เลยนะครับแล้วก็ signature ของเขาเนี่ยนะมันจะเป็นดำเดินตะเข็บแดงทั้งคันนะครับแล้วก็หน้าจอตัวนี้ขนาด สิบสอง นิ้วหน้าจอดิจิตอลทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับสวยงามมากๆส่วนหน้าจอตรงกลางเนี้ยเป็นแบบ Sync โฟร์ เอ นะครับขนาด สิบสอง นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นั่นเองมีระบบ Wireless Charger ด้วยนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับแล้วก็หัวเกียร์ตรงกลางตรงนี้เป็นแบบ e-shifter นะครับเห็นไหมเอ่ยนะฮะสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลยมีทั้งหมด สิบ สปีดนั่นเองนะครับอันนี้คืองัดขึ้นมาก็คือจะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับอ่ะ สามารถใช้งานได้จริงเลยแล้วก็ผมจะให้ดูตรงนี้ครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้า นะครับปรับได้แปดทิศทางนะครับนี่ แล้วก็จะเดินตะเข็บแบบนี้นะครับ <laughs> มันไหลด้วยนะครับนะเดี๋ยวเข้าเกียร์ก่อนนะครับอ่ะแล้วก็พวงมาลัยปรับได้ทั้งหมดสี่ทิศทางเช่นกันนะครับนี่เลยเดี๋ยวผมจะปรับพวงมาลัยให้ดูนะครับ นี่ฮะสามารถดึงเข้าหาตัวดันยกขึ้นยกลงได้นะครับอันนี้นะและที่สำคัญผมบอกได้เลยว่าพวงมาลัยเบา เบามากๆใส่แม็กยี่สิบเข้าไปแล้วนะครับนี่ฮะพวงมาลัยไฟฟ้า เบามากๆนะครับเบาเลยนะฮะ ยี่สิบไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใด นะครับเอ๊ะเจ๋งเลยนะครับโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำนะครับแล้วก็เบาะนี่นะ โอ้ดำตัดแดงสปอร์ตมากๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันอันนี้เขามีไฟท้ายด้วยเขามีไฟท้ายที่อยู่ด้านหลังด้วยนี่ฮะ เดี๋ยวดูกันนะครับอ่ะไฟที่กระบะท้ายและ legroom ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยคนนั่งก็นั่งสบายอย่างแน่นอนแล้วก็มีแอร์ตอนหลังนะมีแอร์ตอนหลังนี่ครับนี่ นะ legroom headroom สบายอย่างผมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆนั่งเหลือเยอะเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับนี่มีช่องเสียบไฟเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยสองร้อยสามสิบโวลต์ นะ แล้วก็ ยู เอส บี A ยู เอส บี ซี อยู่ข้างหลังด้วยนะข้างหน้ามีสองข้างหลังก็มีสองแล้วก็มีแอร์แบบนี้โอ้โหนะเป็นรถอเนกประสงค์อย่างแน่นอนแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถ Next-gen Ranger Stormtrak นะครับ ราคาค่าตัวไม่แพงจริงครับตัวนี้ได้ Stormtrak แล้วแค่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับได้เกียร์ e-shifter สิบ speed มีระบบถอยจอดมีระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping มีหมดแล้วที่สำคัญตัวนี้นะประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งในเมืองอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรบางคนวิ่งได้ยี่สิบเลยนะแต่วิ่งต่างจังหวัดนะครับวิ่งในเมืองไม่ได้นะลูกค้าหลายๆท่านถามว่าเอ้ยน้องฟอร์ดประหยัดน้ำมันไหมผมเจอถามมาเยอะมากเลยผมก็ออกมาตอบในคลิปนี้ให้ลูกค้าแล้วกันว่าตัวนี้นะอัตราการสิ้นสิ้นเปลืองน้ำมันที่ผมขับไปส่งรถนะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะอยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลลิตรขึ้นลงแต่ถ้ารถติดๆหน่อยมันจะเหลือประมาณสิบเอ็ด สิบสองเพราะว่าตัวนี้มีมาตราวัดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่อยู่ด้านในบางทีก็บอกสิบสอง สิบสามมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ขึ้นกว่านี้เลยแต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดไกลๆอย่างผมไปส่งรถจังหวัดตรังไปขอนแก่นนะไปชัยภูมิมาเนี่ยนะครับก็บอกได้เลยว่ามันประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแล้วแต่อัตราการเร่งของลูกค้าแล้วกันนะครับบางทีนะครับหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าก็อาจจะไม่ได้นะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นลงหรือมีการใช้ cruise control เข้าไปล็อกเข้าไปเลยความเร็วคงที่อัตโนมัตินะตัวนี้ก็ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันทำให้เท้าเรามันนิ่งปกติเท้าเราไม่เสถียรถูกไหมเวลาเหยียบนะมันก็แล้วแต่ชอบเลยแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับรายละเอียด ที่ผมมารีวิวรถจี๊ปคันนี้ <laughs> เอาไม่ใช่ Next Gen Ranger Stormtrak คันนี้นะครับลูกค้าอยากแต่งหล่อๆแบบนี้ต้องจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านก่อนนะครับลูกค้าอยากได้แบบนี้สามารถจองก่อนนะจองเข้ามาที่ใต้คลิปนี้หรือติชมเข้ามาเลยอยากให้ผมรีวิวส่วนไหนของรถ Stormtrak นะหรืออยากจะซื้อรถกับผมจองเข้ามาเลยครับแนะนำไหมครับย้ำอีกครั้งจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ผ่านนะเอกสารจัดไฟแนนซ์ไม่วุ่นวายง่ายนิดเดียวเพราะว่าผมดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการจองจัดไฟแนนซ์จนถึงส่งมอบบัตรประชาชนใบเดียวจองก่อนครับไฟแนนซ์ผ่านค่อยมาแต่งกันนะครับอ่ะประมาณนี้เลยกันครับวันนี้ก็มาบอกสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วกันนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะซื้อเจ้า Stormtrak นะ ทั้งในเมืองกรุงเทพต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับก็สิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าเป็นรถอเนกประสงค์อย่างแท้จริงนะครับเหมือนท่านซื้อรถ พี พี วี แต่ได้รถกระบะไปขับข้างในเหมือน พี พี วี เลยเหมือนเราขับ เอเวอเรสต์ เหมือนเราขับรถ พี พี วี ในประเทศไทยเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ติชมมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเราไปดูรอบคันกันอีกรอบเลย